เมนูกับข้าววันนี้นะครับครัวเที่ยวตามใจทำเป็นเมนูเนื้อสันคอหมูผัดน้ำมันหอยนะครับสำหรับวัตถุดิบที่ใช้มีดังนี้ เนื้อสันคอหมูนะครับ เดี๋ยวเราจะนำมาหั่นเป็นชิ้นบางๆ หอมใหญ่ครับ ต้นหอมหั่นท่อน พริกแดงจินดาหั่นเฉียง กระเทียมสับหยาบ เราจะหมักสันคอหมูด้วยน้ำมันพืชนะครับ ซอสหอยนางรม ผงปรุงรส พริกไทยป่น เราจะแต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานนะครับ ซีอิ๊วขาว น้ำตาลทราย โอเค เดี๋ยวขั้นตอนแรกเรามาหั่นหมูก่อนนะครับ โอเค เราจะหมักหมูด้วยน้ำมันพืชนะครับ ซอสหอยนางรมนะครับ ผงปรุงรส พริกไทยป่นนะครับ คลุกเคล้าให้เข้ากัน แล้วก็จะหมักทิ้งไว้สักสิบนาทีนะครับ ครับ หลังจากที่หมักหมูไปได้สิบนาทีก็พร้อมนำมาผัดแล้วนะครับ น้ำมันสำหรับผัดนะครับ ช่วงนี้น้ำมันหมูหายากนะครับ เวลาจะซื้อเนี่ยต้องไปสั่งเขาไว้ กระเทียมนะครับ เนื้อสันคอหมูที่เราหมักไว้นะครับ ถ้ามีเหล้าสำหรับทำอาหาร แนะนำให้เหยาะลงไปหน่อยนะครับ จะได้ความหอม หอมใหญ่ครับ เมนูง่ายๆนะครับ แต่รับรองเปลืองข้าวแน่นอน เราจะปรุงรสนะครับ ด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาลทรายเล็กน้อย พริกชี้ฟ้าแดงหั่นเฉียงนะครับ นี่เราใส่เพิ่มสีสัน ให้เราเติมน้ำเปล่าไปเล็กน้อยนะครับ เราจะแต่งสีสันด้วยซีอิ๊วดำหวานเล็กน้อยนะครับ สีสันจะได้น่ารับประทาน ต้นหอมครับ ปิดท้าย ผัดให้ต้นหอมสลด เพียงแค่นี้ก็พร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เนื้อสันคอหมูผัดน้ำมันหอย ฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ เดี๋ยวเราไปชมหน้าตากันในจานครับ ครับนี่ก็คือหน้าตาเมนูเนื้อสันคอหมูผัดน้ำมันหอยฝีมือครัวเที่ยวตามใจนะครับ ลองไปทำทานกันดูนะครับ รับรองจะติดใจ คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ TeawtamjaiDotcom มาด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ